ลืม
ถ่ายมันจะเป็นเลขหนึ่งเลขสอง
ขึ้นเป็นวงแหวนเลยวันนี้
อืม
เออเนาะเป็นวงแหวนมากเลย
สวย
สวย
สีสวยกว่าเก่า สีมันเดิม
ทำไมขยายได้แค่นี้ อืมวันนี้รัศมีผิดปกติ เนาะดูสิ อืม
มีแสง
ยิงเมื่อกี้ยิงออกมา ยิงสักพักยิงออกมาเลย เออวันนี้วงแหวนใหญ่มาก เดี๋ยวสักพักก็ยิงออกมาเนี่ยน่ะเห็นไหม เห็นไหมวันนี้ยิงอีกแล้วอ่ะ วันนี้ก็ มาอีกแล้วนะคะไม่ทราบว่าคืออะไร วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมยี่สิบเจ็ดมิถุนายน นะมาอีกแล้วนะคะนะ วันนี้สึกรัศมีจะใหญ่กว่าเที่ยวก่อน วงแหวนใหญ่เนาะ เดี๋ยวสักพักก็จะยิง มาอีกแล้วนะคะวันนี้
ดูดิ
ดาวก็ไม่ใช่นะคะ
ดูเดี๋ยวนี้วงแหวนสวยมากเลย นี่ไงดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆของหน่อย หน่อยถ่ายเห็นวงแหวนใกล้มากเลยวันนี้วงแหวน สว่างมากเลยนะเห็นไหมวงแหวน
น่ะ ยิงวาบก็ยิงวาบใส่เลยนะ
ใส่เลย
ดูสิน่ะวันนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวสักพักจะยิงออกมาวันนี้รู้สึกจะเป็นวงแหวนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเป็นวงแหวนเดี๋ยวสักพักจะยิงแล้วเนี่ย
ใหญ่ค่ะใหญ่เนาะ ถ่ายไหมกล้องถ่ายไม่ชัดเหรอ กล้องก็หน่อยก็ชัด เห็นเห็นสารหมีนั่นน่ะ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม
เนี่ย จากเราขยายเมื่อกี้ไงนี่ตอนนี้ซูมซูมลงเห็นไหมคะ
อืม
ซูมลง
แล้วก็ซูมให้มันใหญ่
แล้วก็ซูมขึ้นมาอีกจะรู้ว่าเขาคืออะไร
อืม
เขาไม่ใช่ดาวนะคะ ดูแล้วไม่ใช่ดาวนะคะ
อืม พระจันทร์หมีมาอยู่นี่
ข้างในเป็นวงกลมนะ
พระจันทร์หมีอยู่กลาง กลางหัวเราเลยอ่ะ
อืม โอ้โห
พระจันทร์หมีอยู่นี่แล้ว
คืออะไรคะคืออะไร
เข้ามาตรงนี้เห็นชัดเลย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้วตอนแรกไกลนู่นเลยแต่นี้คราวนี้เขามาใกล้ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ใกล้สุด
เนี่ย แล้วคนทำข่าวพี่อยู่เนี่ย ก็มะนาวลมมาเข้ามาทางเย็นตาโฟก็ได้ถนนใหญ่อ่ะ
นะ
แล้วก็สามทุ่มก็จะกลับเนี่ยประมาณเนี้ยก็จะมาตรงเนี้ย
เนี่ยตอนนี้เดือนอยู่ที่นี่นะในพระจันทร์นะ
อืม อืม
ไม่ใช่เขาจะอยู่คู่ตรงโน้นค่ะ
โอ้
เขาจะมาขึ้นตรงนี้เห็นใกล้ๆเลยนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เมื่อเมื่อวานนี้ใหญ่มาก
ใกล้เลยค่ะ
ตัวนี้
เข้ามาให้พี่หน่อยเจอสุดจะสามสี่ครั้งละค่ะ
แล้วพี่ได้เลขอะไรป่ะคะเนี่ย
ก็บอกเขาว่าต่อไปนี้มีแต่ความโชคดี นี่ก็เริ่มโชคดีแล้วนะคะเนี่ย
งวดนี้พี่เก่งเลขอะไรคะเนี่ย
เออ
ที่ว่าจะมีเลขเจ็ดอ่ะ
เหรอ ความคิดก็ว่าน่าจะมีเลขห้า น้องดาวมาดูพี่หน่อยส่งไปในไลน์ดาวแล้วนะ
พี่พี่ถูกหวยบ่อยเนี่ย
เหรอคะขอบคุณค่ะ
มาสองคนเห็นสองคนพร้อมกัน
เขาลงมาใกล้มากเลยน้องดาว
งวดนี้พี่ตี งวดนี้พี่ตีเลขอะไรนะห้าอะไรเนี่ย
น้องดาวดูเขาลงมาใกล้มากเลยเห็นไหมคะเขาลงมาใกล้มากเลยเห็นไหมคะเนี่ย
อื มให้พี่ชม มาให้พี่ชมเลย
มาให้ชมค่ะ
อืมให้ชมใกล้ไอ้วันนี้ใกล้สุด
วันนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเขาจะยิงออกมาวันนี้เขายิงแสงใส่พี่ด้วยนะ
ยิงแวบแวบเลยอ่ะ
เขายิงแสงใส่พี่ดูเที่ยวเนี้ยใหญ่ที่สุดลงมาต่ำนะคะเที่ยวนี้ลงมาต่ำมาก
หลวงปู่โลกเทพอุดรก็จะมักจะมาหาท่านตลอด
โอ้โหเทพอุดรนี่น้องชายจาก
รับขนส่ง
เหรอฮะคุณคุณคุณว่าแปลกไหมคะที่พี่หน่อยให้คุณชมเนี่ยแปลกมากเลยนะ น่าหลากลาย อ่ะไปต่อแล้วทีนี้อ่ะค่อยๆทำอ๋อนี่ไงไอ้บาร์โค้ดค่ะ
พาหมามาวิ่งด้วย
เสียแสง
จิบกุ้ง
คือรัศมีเขา
พาจิบกุ้งมาเดินด้วย
เหมือนดาวเสาร์อ่ะ
น่ายิงปั๊บเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยิงแวบเลยเขายิงตลอด
ใช่ใช่ทั้งหมดแล้วฮะ
ยิงตลอด
ค่ะแล้วพี่หน่อยจะซูมตอนอันเนี้ยเดี๋ยวมาดูแล้วท้องฟ้าเนี่ยจะแปลกๆคุณดูท้องฟ้าจะเห็นไหม
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหรือเปล่า กี่นาทีฮะหนึ่งนาทีไหม
อืม
สองนาที
สองนาทียาว
นี่นี่คุณดูเนี่ยคุณดูเนี่ยคุณท้องฟ้าจะแปลกมากคุณดูท้องฟ้ามันเป็นแบบนี้อ่ะ
อืมยาว
ใช่
เห็นไหมคุณดูท้องฟ้าสิมันเหมือนตัวอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเคยถ่ายมาแล้วเจอแบบเนี้ยคุณดูเลย
อ่าเหมือนตุ๊กตา
นี่นี่คุณดูเนี่ยเห็นอันนี้มันลูกตา
ใช่
แต่ว่าคุณดูพื้นเนี่ย
ท้องฟ้าเป็นเสร็จหมด
คุณดูพื้นเห็นไหมคะมันคืออะไรพื้นบนบนท้องฟ้าเนี่ยเห็นไหมคะที่ถ่ายเนี่ยเนี่ยมันเป็นตัวอะไรเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เนี่ยคุณดูเห็นป่ะ
อืม
อ่า
พื้นเนี่ยพื้นพื้นที่พี่ถ่ายเนี่ย
อืม
ไม่รู้เป็นพื้นอะไร
เออวันนั้นที่ถ่ายเมื่อตอน ตอนวันลอยกระทงก็ถ่ายแบบเนี้ยแล้วท้องฟ้าก็เป็นอย่างเงี้ยยังบอกว่าคืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเหมือนเหมือนตาไหมคะคุณดูเหมือนตา
อ่า
เหมือนตาผมดูเหมือนตา
มันตาเหรอ
เหมือนตาแล้วทีนี้เอาแล้วจะมีอัน
อ่า
อ๋อ
นี้อีกนะอันนี้พี่หน่อยถ่ายตอนมีดาวกับเดือนอ่ะ
เนี่ย
เออเออเอออ่าอันนี้อันนี้ส่งส่งมาด้วยนะอันนี้ยัง
คุณดู นี่ดาวกับเดือนนะคะ
อืมอืมเนี่ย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 เขาเขา
ไม่มี
เดี๋ยว
อยู่
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม สวยมาก
นี่ไงนี่พระจันทร์
อืม
ข้างล่างตัวยูโอข้างล่าง
อืมอืมอืม
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะขึ้นมา
อื ม อืมอืม อืม
เห็นสีส้มไหมล่ะคะเห็นอันนั้นไกลมากนะคะไกลกว่าเมื่อวานนี้
แต่ไม่ใช่
จะขึ้นสีส้มค่ะ แล้วเขาก็จะยิงแสงใส่มีอยู่วันยิงใส่ตลอดเลยค่ะ
อืมยิงใส่มาด้วย
นี่มีแสงสีส้มด้วย
ใช่อืม
ไม่เป็นไร
มีแสงสีส้ม
น่ะและมีเดือนด้วยพี่ก็พี่ก็ซูมที่เดือนเดือนก็ยังมีวิ้งวิ้ง
อ่า เดี๋ยวผมพี่ add ไลน์มั่งผมขอภาพ
ค่ะ นะคะเนี่ย
อันนี้พระจันทร์
พระจันทร์ตอนแรกก็เป็นเสี้ยวเน่งพอซูมมามันกลายเป็นกลมๆอ่ะมัน
อันนี้นะ
ยู เอฟโอ แล้วนี่คือพระจันทร์นั่นเอง ฉันถ่ายพระจันทร์นะนี่นี่ ยู เอฟ โอ อยู่นี่เห็นแล้วป่ะ
อ่าโอเคผมได้แล้วพระจันทร์
เห็นแล้วป่ะฉันถ่ายพระจันทร์ก่อนตอนแรกพระจันทร์เป็นเสี้ยวนะพอฉันซูมไปมันไม่มันไม่เป็นเสี้ยวอ่ะเน่ง นี่ ยู เอฟ โอ นะแต่ดูพระจันทร์นะถ่ายพระจันทร์ให้ดูนี่ไงนี่คือพระจันทร์นี่ไงนี่ไง
เป็นสองคลิปไหมพี่ สามคลิปนะฮะ หนึ่ง สองสาม
เพราะว่าตรงนี้เห็นชัดเลย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
แล้วตอนแรกไปนู่นเลยแต่นี้คราวนี้ก็มาใกล้ตรงนี้เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้ใกล้สุด
เนี่ย แล้วคุณเนี่ยเขาแล้วคุณดูสิมันเป็นท้องฟ้าที่มันเป็นอะไรแล้วคะเนี่ย
อืม
เวลาขยายขึ้นมา
อืม
เห็นไหมคะคืออะไร
อีอีตอนอีตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่ที่ครับที่เขาเขา
ทุ่มหนึ่งค่ะทุ่ม
ทุ่มกว่า
ทุ่ม
ขึ้นมาทุ่มเนอะสองทุ่มพอเริ่มจะสามทุ่มเขาก็ไปไกลแล้วเขาออก
อืม สูงสูงจากพื้นดินประมาณเท่าไหร่
อู้จะบอกไม่ได้หรอกคือที่เราเห็นเนี่ยความใหญ่เขาก็อยู่ในประมาณเนี้ย
ประมาณประมาณสักกำปั้นนึงก็กระด้งได้ไหม
แสง
ใช่
เออ
ใช่ คุณดูเนี่ยแล้วท้องฟ้าจะ
นวลตาไหมลักษณะ
นวลตานวลตาค่ะ
แสงสวยนะ
พี่พี่เคยเห็นมากี่ครั้งแล้ว
เอ่อถ้านับเนี่ย สี่สี่ครั้ง
อืมแต่ปกตินี่พี่เป็นคนไหว้พระสวดมนต์ประจำไหม
อ๋อ พี่ก็ จะประมาณนี้อยู่แล้วนะ
หรือมีความเชื่อหรือมี ความคิด ที่เกี่ยวกับเรื่อง UFO หรือเชื่อ
เชื่อ ตามมาตลอด
โอ้ติดตามตลอด
ติดตามตลอดและมีความเชื่อ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับด้านเกจิที่มีสัมผัสด้านเกี่ยวกับ มนุษย์ต่างดาวอ่ะ พี่มี
เป็นเหรอ
เพราะเอออย่างนี้พี่ว่า
ด้านด้านด้านที่พี่ไป
เพราะว่าส่วนมาก
นมัสการสักการะท่านมัน
จริง ๆ พี่ศึกษามาเฉยๆติดตามว่าเขามีจริง
อื ม อืม
ในระหว่างที่หลายคนปฏิเสธว่า ไม่จริงไม่จริง แต่ความรู้สึกของพี่ว่ามีมาแต่พุทธกาลนะคะ
อืม
เพราะว่าพี่ไปดูประวัติเก่าๆของพระพุทธเจ้าอะที่ท่าน สมัยห้ากี่พันปีมาแล้วล่ะ
อืม
จะมีภาพแกะสลักที่ในหินในถ้ำอะ เป็นร้อยปีอะที่พี่ไปศึกษาดูจะมี
อืม
เอ่อเป็น เป็นดาวแล้วก็มนุษย์ต่างดาวอยู่กับมนุษย์ด้วย ก็แสดงว่าเขานะมีกับเรามานานแล้วแต่สมัยก่อนเราไม่ได้วิวัฒนาการ
อืม
เหมือนเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาคืออะไร
อืม
แต่ตอนนี้เราเราก็ไปไกลแต่ไม่เท่าเขานะ เพราะเขาเน่ะมาไวไปเร็ว
อืม
เขาจะเร็วมาก เวลาการไปเคลื่อนของเขาเนี่ย ไม่เหมือนเครื่องบินเราอ่ะจะมีคลื่นเรดาร์ของเขาเนี่ย
อืม
มามาแบบกระพริบตา
อืม
ไปก็แบบกระพริบตาเขาเร็วมาก
แต่อีตอนอีตอนที่พี่เจอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันจุดจุดเดียวกันไหม
เออพี่เจอพี่เจออย่างนี้เลย พี่เจอจุดตรงนี้แหละค่ะ
หยุด
พี่ตีแบตแล้วพี่ก็มองออกไป
นะ
พี่เป็นคนชอบถ่าย ธรรมชาติ
อืม
ชอบถ่ายรูป ชอบเก็บภาพศิลป์
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วภาพของพี่เป็นภาพไม่แต่งเลย เพราะกล้องของพี่ไม่ต้องแต่ง
อืม
แล้วมีอยู่วันนึงพี่มองขึ้นไปอ่ะ พี่ไม่คิดว่าจะเป็น UFO หรอก พี่เห็นดาวเคียงเดือนมาเมื่อสองสามเดือนมาเนี่ย
อืมใช่ใช่
เป็นดาวเคียงเดือนที่เป็นเดือนเสี้ยวนะ เสี้ยวแบบเคียวเกี่ยวข้าวเห็นไหมเสี้ยวเล็กมาก
อืม
แล้วเขาก็อยู่ใกล้กับดาว อยู่ใกล้กับเดือน แล้วพี่ก็ถ่ายรูปไป
อืม
พี่บอกว่าอุ้ยวันนี้ดาวเคียงเดือนเหมือนกับหนุ่มสาวรักกัน
อืม
พอพี่ไปดู TikTok ภาพเดียวกับพี่นะ แต่คนคนนั้นอ่ะเขาทำเป็นวิดีโอแล้วเขาซูม
อืม
ปรากฏภาพที่พี่เห็นไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นดาวนะ ภาพนี้มันไหวตลอด
อืม
มันวิ่งอยู่ติดกับเสี้ยวพระจันทร์เลย
ครับ
แล้วไม่อยู่เฉยเลยค่ะ พี่บอกอ้าวที่เราเห็นนี่ไม่ใช่แล้ว ต้องเป็นไม่ใช่ดาวแล้วคืออะไร พี่ก็สงสัยเรื่อยมา
ครับ
เสร็จแล้วพอพี่มาเจออีกทีหนึ่งหลังจากไม่นานเองไม่ทันพี่ก็เจอเขาขึ้นมาอีก แต่ตอนนั้นน่ะ เขาใกล้พระจันทร์เหมือนกัน แต่ไม่ใกล้เหมือนวันนั้นนะแต่แสงอ่ะมันมันเจิดจรัสมากเลยเหมือนเขาต่ำลงมา
อืม อืม
พี่มองขึ้นไป พี่ก็พูดทันทีว่าอุ้ย UFO นี่พี่เกากล้องพี่มาถ่าย ถ่ายแล้วพี่ก็ซูมซูมซูมเข้าไป มือพี่นิ่งนะแต่ภาพเขามันไม่นิ่งเลย เขาไหวตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วระหว่างที่พี่สนใจกับการมองขึ้นไปแล้วใช่เนี่ยเราคิดว่า เรางมงายหรือเปล่า นักศึกษามีความรู้ทุกคนที่วิ่งในเนี้ยพี่เรียกเขาดู เขาพูดคำเดียวเลยว่าใช่
อืม
เขาไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ
แล้วแล้วกับพี่พี่ก็เห็นพร้อมกัน
อยู่ด้วยกันเราเรา
คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไร
คือ
พี่พี่เน่ง
พี่เหน่ง
พี่เหน่งที่ที่จริง
พี่เหน่งนี่พี่หน่อย เป็นเป็นพี่ของ
พี่เน่ง
ที่ไม่ที่จริงว่า
นงนภัสดีวิเศษ
ค่ะนงนภัส
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
อายุหกสิบสี่
แล้วคนพี่
อุทัยวดีค่ะ
อดีตผู้สมัครพรรคอะไรพี่
พรรคพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ปีหกสองเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
ใช่ค่ะ หกสิบหก อายุใช่ไหมคะ
ครับ
หกสิบหก
ผมไม่ทำไม
<laughs> ก็ อ้าว